พ่อ
มิลิน
พ่อ
มิลิน มาอยู่ที่นี่ได้ไงลูก
มิลิน
พาลูกมาเที่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
ออกมาเที่ยวทั้งที ยังจะมาเจอเมียเก่าอีกสวยจริงๆ
มิลิน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ บ๊ายบายคุณพ่อสิ
บ๊ายบายค่ะพ่อ
บ๊ายบายจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
พี่คิว นางซีมันรู้ได้ไงอะว่าเรามาอยู่ที่นี่
คุณอย่าสงสัยอะไรในตัวผมได้นะ เขาจะไปไหนมาไหนเนี่ย มันก็เรื่องของเขา
ถ้าพี่ไม่ได้บอกมันมันจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่ พี่อย่าคิดที่จะจับปลาสองมือนะ หรือว่า พี่จะอยากกลับไปหามันอะ พี่คิวพี่คิว
พ่อ
ไปจ้าลูก
ซี นี่มันโรงแรมห้าดาวเลยนะ คืนนึงก็ตั้งหมื่นกว่าบาท เธอมีเงินมาพักที่นี่ด้วยเหรอ หรือเธอตั้งใจตามพี่คิวมาขอเงิน
ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เธอฟัง แล้วอีกอย่างนะ เธอไม่มีสิทธิ์มาคุยกับฉัน
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ฉันเป็นแฟนของพี่คิว ซีเธอตื่นได้แล้วนะ เธออะ เคยแพ้ฉันมาแล้วรอบนึง ตอนนี้ เธอก็เป็นแค่เมียเก่า ช่วยอยู่ห่างๆพวกฉันหน่อยละกัน นี่เธอขำอะไรอ่ะ
ก็ขำคางคกขึ้นวอไง
นี่เธอ ฉันจะบอกความจริงให้เธอก็ได้นะ ที่พี่คิวเขาไม่ชอบเธออะ เพราะเธอแต่งตัวดูแก่ ดูโทรม วันๆก็เอาแต่อยู่บ้านเลี้ยงลูก ไม่มีเสน่ห์ความเป็นผู้หญิงเลย และยังให้พี่คิวส่งเงินเลี้ยงดูพวกเธออีก ว่าแต่ อุตส่าห์ลงทุนซื้อชุดแพงๆแบบนี้ตามมาถึงที่นี่นี่ เงินพวกนี้ก็คงจะเป็นเงินของพี่คิวสินะ
นี่ สงสัย เธอเพิ่งจะเคยมีแฟน คงยังไม่ชินสินะ นี่เธอไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงเธอกับพี่คิวเนี่ย ก็เหมาะสมกันอยู่ละ ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าฉันจะมาแย่งเธอ เพราะว่าคนอย่างฉันเนี่ย ไม่มีทางกลับไปกินน้ำพริกถ้วยเก่าหรอก
นางซี
น้องมิลิน บ๊ายบายคุณพ่อสิคะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่จ้ะ
พี่คิว เมียเก่าพี่รังแกฉันขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ทำอะไรหรือช่วยอะไรฉันเลยอ่ะ
คุณจะให้ผมช่วยอะไรคุณ ผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่าไปหาเรื่องเขา
ฉันเนี่ยนะไปหาเรื่องเขา พี่บอกความจริงฉันมาเลยนะ พี่ให้เงินเลี้ยงดูมันเท่าไหร่ พี่ดูเสื้อที่มันใส่ของที่มันใช้สิแพงกว่าฉันอีก
หยุดโวยวายให้ทีเถอะ
ฉันเนี่ยนะโวยวาย ฉันว่า พี่ไม่เคยลืมมันต่างหาก พี่บอกความจริงฉันมาเลยนะ ว่าพี่ให้เงินเลี้ยงดูมันเท่าไหร่
นี่ หยุดพูดถึงเรื่องเงินได้ไหม ผมไม่มีเงินให้เขาเลย แล้วตอนเนี้ยเราอยู่ข้างนอกนะ คุณไม่อายแต่ผมอาย
พี่คิว พี่จะบอกว่าฉันทำให้พี่อับอายขายขี้หน้าใช่ไหม เมื่อก่อนพี่เคยบอกว่าพี่รังเกียจนางซีที่มันแต่งตัวโทรมไม่รู้จักแต่งตัว แล้วมาวันนี้ พี่เสียดายมันแล้วใช่ไหม แล้วยังมาห้ามให้ฉันพูดถึงเรื่องเงินอีก เออ ฉันมันคนนอก ฉันก็ไม่อยากคบพี่อีกแล้ว ต่อจากนี้ไปพี่ก็อย่ามาหาฉันอีก
นี่ เซ
มีอะไร
โรงแรมนี้เนี่ย ที่พักคืนละตั้งหมื่นกว่าบาท คุณไม่จำเป็นต้องพักโรงแรมที่แพงขนาดนี้ก็ได้นะ คุณไปพักโรงแรมธรรมดาก็ได้นี่
นี่คุณหมายความว่าไง
ความหมายของผมก็คือ คุณไม่มีงานไม่มีเงิน คุณไม่จำเป็นต้องพักโรงแรมที่แพงขนาดนี้เพื่อประชดผู้หญิงคนนั้น นี่ ลูกเรายังเด็กอยู่นะ คุณควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก
นี่คุณ
เออ ท่านประธานครับ ท่านประธาน บริษัท พี เอ็น เค เนี่ยอยากจะเซ็นสัญญากับบริษัทของเราครับ
ท่านประธานเหรอ
ใช่ครับ นี่เป็นท่านประธานของโรงแรมของเราครับ เออ ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ
หมายความว่าไง
เมื่อก่อน ฉันยอมเสียสละเพื่อครอบครัว จนทิ้งทุกอย่างแล้วก็ธุรกิจของตัวเอง แต่พอเวลาผ่านไป มันก็ทำให้ฉันรู้ว่า ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านดูแลครอบครัว ในสายตาคุณน่ะ มันไม่มีเกียรติ และก็ไม่มีใครให้ความเคารพ หลังจากที่เราสองคนหย่ากันไป ฉันก็กัดฟันดิ้นรน จนมีบริษัทเป็นของตัวเอง แล้วตอนนี้บริษัทของฉัน ก็กำลังไปได้ด้วยดี การพึ่งพาตัวเองเนี่ย มันทำให้ฉันมีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะ ฉันมีธุระต่อ บ๊ายบายพ่อสิลูก
บ๊ายบายค่ะพ่อ
ไป
ซีเดี๋ยวก่อนซี ซี คือ ผมขอโทษซีผมผิดไปแล้วซีเราคืนดีกันนะ ลูกเขาต้องการผมเหมือนกันน่ะนะซีนะ
ไป
ซี ซี
พี่คะ
อ๋อครับ
เอ่อป่ายางเท่าไหร่คะ
สามพันครับ
เอ่อ
ปะยางสามพัน
ผู้จัดการครับ ป่ายางไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ตามนั้นก็ได้ค่ะ แต่ฉันขอเร็วหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสร็จภายในสิบนาทีเนี่ย เดี๋ยวฉันเพิ่มให้อีกหนึ่งพันค่ะ
ยืนเบื่อทำไมล่ะ รีบไปดูรถให้ลูกค้าเร็ว ไปสิ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญไปรอทางนี้ก่อนนะครับ
โอเค เออเสร็จแล้วครับ
คุณครับ คนสวย ทางนี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาแปดนาทียังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับ
เออจ่ายยังไงคะ
สแกนตรงนี้เลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ทางศูนย์เราช่วยหรือเปล่าครับ
รถผมนะสิ มันแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้ทำยังไงก็ไม่หายอ่ะ คุณให้ช่างช่วยดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ ช่าง ทางนี้หน่อย
ครับ
รถคันนี้ระบบไฟมีปัญหาเดี๋ยวคุณดูให้หน่อยนะ ครับ เดี๋ยวคุณท่านเชิญที่ห้องรับรองลูกค้าก่อนนะครับ
โอเคครับ
ทางนี้เลยครับ
ผู้จัดการครับ ผมซ่อมรถคันนี้ไม่ได้ครับ
ฮะ ซ่อมไม่ได้
รีบไปหาวิธีซ่อมสิ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือรถรุ่นนี้ผมไม่เคยซ่อมมาก่อนครับ ผมซ่อมไม่ได้จริงๆครับ
ซ่อมไม่ได้ นี่คุณเปิดอู่รถใหญ่โตขนาดนี้ เปิดไปทำไมกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิครับ ทางเราต้องขอประทานโทษด้วยนะครับท่าน ทางเราจะรีบแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวก่อนสิครับท่าน
นี่คุณ มานั่งทำอะไรในรถผมเนี่ย
ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ลงฟังก์ชันตรวจจับข้อบกพร่องอัตโนมัติลงในแดชบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงคุณลองสตาร์ทดูนะครับ
อืม ไม่เลวนี่ ฝีมือดีด้วย แล้วคิดค่าซ่อมเท่าไหร่ล่ะ
บอกว่าสองหมื่นไง สองหมื่นบาท บอกว่าสองหมื่นไง สองหมื่น
สองร้อยครับ
โอเค นี่เงินนะ
ครับ
ขอบใจมาก
เดินทางปลอดภัยนะครับไว้มาใช้บริการใหม่นะครับ นี่แกโง่หรือแกแกล้งโง่ฮะ จะสองร้อยสองพันหรือว่าสองหมื่น สำหรับคนรวยที่ขับรถหรูพวกนั้น มันแตกต่างกันตรงไหน ขนหน้าแข้งพวกมันไม่ร่วงหรอก แต่กับแกมันแตกต่างมากเลยแกรู้ไหม โบนัสเดือนนี้ มันไม่มีส่วนของแกอีกแล้ว
เพราะปกติเคสซ่อมรถแบบนี้เราก็เก็บแค่สองร้อยนี่ครับ คุณมีสิทธิ์อะไรมาหักโบนัสของผมอ่ะ
ก็ข้อหาที่แกทำให้รายได้ของบริษัทขาดหายไปไง นี่คือบทลงโทษที่แกไม่ฟังคำสั่งของหัวหน้างานอย่างฉัน
ผมไม่ทำแล้ว ผมลาออก
เออดี เงินเดือนเดือนนี้แกอย่าหวังว่าจะได้แล้วกัน
นี่ คุณยังไม่ไปอีกเหรอครับ หรือว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ผมก็มารอคุณไง
รอผม
ใช่ คุณลาออกแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมกำลังจะเปิดอู่ซ่อมรถสำหรับรถหรูอยู่ แล้วก็กำลังมองหาคนที่จะมาดูแลกิจการแทนผม คุณน่ะเป็นคนดี มีความจริงใจ และที่สำคัญฝีมือดีด้วย คุณสนใจที่จะมาร่วมงานกับผมไหมล่ะ
บริษัทพี่น้องกัน
บริษัทพี่น้องกัน สวัสดีครับ คุณมานะ ประธานบริษัทพี่น้องกัน ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีต้อนรับคุณมาร่วมงานกันที่บริษัทพี่น้องกันนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ข้าวกะเพราของนาย
นี่คุณ นี่คุณบริการลูกค้า วี ไอ พี เนี่ย บริการแบบนี้เหรอ
นี่ ก็รอให้นายเนี่ย มีเงินมาจ่ายค่าข้าวให้ฉันก่อน แล้วฉันเนี่ย จะบริการนายอย่างดีเลย เอาแบบ super super วี ไอ พี เลยปะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าว่าแต่ค่าข้าวของคุณเลย ผมจะซื้อร้านคุณ แล้วหลังจากนั้นก็จะขอคุณแต่งงาน แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำข้าวกะเพราให้ผมกินทุกวันทุกวันทุกวันเลย
นี่ฝันกลางวันปะเนี่ย เป็นหมาวัด คิดจะเด็ดดอกฟ้า
นี่คุณ คุณว่าใครเป็นหมาวัด
ก็นายไง
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีเงินนะ ผมจะซื้อรถหรูๆ ซื้อบ้านหลังโตๆ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาขอคุณแต่งงาน ให้คนแถวนี้เนี่ยเขาอิจฉาคุณแบบว่า
เดี๋ยว ใครบอกว่าฉันจะแต่งงานกับนาย
นี่คุณไม่เชื่อผมเหรอ
อืม เอ้า ทำไมวันนี้มาช้าจัง
อ่ะ นี่เป็นเงินค่าข้าวที่ค้างจ่ายไว้ทั้งหมดอ่ะ
วันนี้ยังไม่สิ้นเดือนนี่ เงินเดือนนายออกแล้วเหรอ หรือว่าไปแอบขโมยเข้ามา
อืม ผมจะต้องไปแล้วอ่ะ
ไปไหนเหรอ
ช่วงนี้บริษัทเห็นว่าผมทำงานดี ก็เลยจะให้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ทำงานที่นั่นต่อเลย
อืม ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่านายกลับมา นายก็คงมีหน้าที่การงานที่ดี มีสังคมที่ดี เงินเดือนของนายก็คงจะสูงมากเลย แล้วไปนานแค่ไหนอะ
สี่ห้าปีมั้ง
สี่ห้าปีเลยเหรอ นานจัง
อืม ถ้าเกิดที่นั่นดีอ่ะ ก็อาจจะไม่กลับมาอีกเลย
แต่นายก็ยังมีจิตสำนึกนะ ที่เอาเงินค่าข้าวมาให้ฉันอะวันนี้เหลือแค่นี้นะ นายว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะ
โอ้รถใครมาวะนั่นน่ะโคตรเท่เลยว่ะโอ้
ที่รัก รีบกินนะคะ ลูกเลิกเรียนแล้วอ่ะ จะได้รีบไปรับลูก
มีอะไร
เออ จะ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  รอรอกูอยู่
สุดหล่อ ขอเบอร์หน่อยสิ
ผมแต่งงานแล้วนะครับ
ฉันไม่แคร์ค่ะ ฉันสนแค่ว่า ถ้าคุณชอบฉัน ฉันก็ไม่ถือสาค่ะ
แต่ผมรักภรรยาผมมากนะครับ
คุณรักเธอมากเหรอคะ ฉันว่า ภรรยาของคุณน่ะ น่าจะแก่หนังเหี่ยวแล้ว คุณก็เลยไม่ได้พาไปไหนมาไหนด้วย ไม่งั้น คุณคงไม่มาดื่มคนเดียวหรอกใช่ไหมคะ
คุณชอบผมตรงไหนเหรอ
คุณดูเป็นผู้ใหญ่ หล่อ ดูดี พูดง่ายๆก็คือ perfect ทุกอย่างค่ะ
คุณรู้ไหม ว่าเมื่อสิบปีก่อนผมเป็นยังไง
ไม่ค่ะ และฉันก็ไม่สนด้วย
เมื่อสิบปีก่อน ผมเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่การศึกษาก็ทั่วไป งานการก็ไม่ดี แม้แต่เงินกินข้าวจานหนึ่ง ผมก็ยังไม่มีจ่าย ผมต้องพึ่งผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ทำร้านอาหารตามสั่ง เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ
แล้ว ตอนนี้คุณกับเธอ
เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันมาก ในช่วงที่ชีวิตผมตกต่ำที่สุด เธอคอยให้กำลังใจ และคอยช่วยเหลือผม ต่อมา ผมได้ไปทำงานต่างประเทศ แล้วเธอก็ยังรอผมสิบปีเต็ม ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็ดึกแล้ว ผมคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวเธอจะเป็นห่วง
อืม แล้วเธอคนนั้นสวยไหมคะ
เธอสวยที่สุด สำหรับผม ที่รัก ผมกลับมาแล้ว ที่รัก คุณรู้ไหม ว่าวันนี้มีคนมาจีบผมอีกแล้วอะ ตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้ว แต่คุณกลับทิ้งผมไว้คนเดียว ผมเหงามากเลยคุณรู้ไหม ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าว่าแต่ค่าข้าวของคุณเลย ผมจะซื้อร้านคุณ แล้วหลังจากนั้นก็จะขอคุณแต่งงาน แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำข้าวกะเพราให้ผมกินทุกวันทุกวันทุกวันเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีเงินนะ ผมจะซื้อรถหรูๆ ซื้อบ้านหลังโตๆ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาขอคุณแต่งงาน